ไม่ห่วงผมหรอกพ่อผมอยู่คนเดียวได้ เอาหน่าไม่เป็นไรหรอกพ่อเอาหน่าพ่อไม่เป็นไรหรอกพ่ออยู่คนเดียวได้ พ่อเชื่อใจผมดิ เอาหน่าพ่อผมอยู่คนเดียวได้ผมโตแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้ว อยู่ผมก็ไปเซเว่นเองนะพ่อเนี่ยอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเอง
อยู่บ้านคนเดียวเหรอ อย่างนี้มันต้องเสร็จโจร
พ่อจะเป็นห่วงผมทำไมรปภ.หมู่บ้านนี้ก็มีเนี่ยเซเว่นก็มีโอ้โหมีหมดหมู่บ้านนี้มีหมด พ่อไม่ต้องเป็นห่วงผมนะพ่อโอเคครับแค่นี้นะครับพ่อสวัสดีครับ
หนู มาอยู่หมู่บ้านนี้นานหรือยังเนี่ย
ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ครับป้าป้าอยู่ในหมู่บ้านนี้เหรอ
ป้าก็อยู่แถวๆนี้แหละหมู่บ้านข้างๆนี่แหละ
อ๋อเหรอครับป้า หมู่บ้านนี้ก็ร่มรื่นดีเนาะ
ใช่หมู่บ้านเนี้ยน่าอยู่ร่มเย็นดี โอ๊ย ปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้คล้ายจะเป็นลมโอ๊ย
ป้าเป็นไรอ่ะ
โอ๊ยปวดหัวปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียนจะเป็นลมอ่ะหนู ป้าขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
โอเคครับ
โอ๊ย โอ๊ย
ป้าเป็นไรไหมเนี่ย
ปวดท้องปวดหัว สงสัยป้าจะเดินกลับไม่ถึงบ้านแล้วเนี่ยหนูเอ้ยปวดหัว
งั้นถ้าป้าไม่รังเกียจไปพักบ้านผมก่อนก็ได้นะครับ อยู่ซอยนี้เอง
จะดีเหรอหนู
ดีครับป้า
เหรอ
เร็วป้า
โอ๊ย
ไปครับป้า นั่งก่อนครับไปนั่งก่อนครับ
โอ๊ยปวดท้อง โอ้ยปวดท้อง
เป็นไงบ้างป้า
โอ้ยยังปวดท้องอยู่เลยอะหนู
ทำใจดีๆนะป้าเบาหรือยังป้า
โอ้ยป้าขอนอนตรงนี้หน่อยนะ
เฮ้ยตรงนี้นอนไม่ได้นะป้ามันไม่สบายขึ้นไปนอนข้างบนดีกว่าสบายกว่า
ข้างบนเลยเหรอ
ครับป้า
อ๋อก็ได้ก็ได้พาป้าไปหน่อยสิ โอ้ย
ไปป้า ไป ค่อยๆเดินนะครับ
เออได้ได้ได้ขอบใจนะหนู
เจ็บอยู่แล้วครับเนี่ย
โอ้ บ้านหนูนี่สวยเนอะดูหรูหราจังเลยอะ
เป็นไงบ้างป้า
โอ้ยก็ค่อยยังชั่วแล้วแหละ
ห้องนี้ไม่ใช่ป้า
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ห้องนี้ป้า
อ้าว ห้องนี้ก็ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ป้า ทางนี้ครับป้า
ตรงนี้เหรอ
นอนเลยครับป้าเปิดแอร์ไว้แล้วครับ
นอนได้เลยเหรอ
นอนได้เลยครับ
โอ้ยขอบใจนะนอนได้เลยเหรอหนู
นอนได้เลยครับ
เออ แต่โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องอ่ะ ป้าเป็นกรดไหลย้อนถ้าไม่ได้กินยานะป้าต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอป้า
จริงขนาดนั้นเลย โอ๊ยไปซื้อยาให้ป้าหน่อยสิแต่ป้าไม่ได้กินยานะป้าตายแน่ๆเลยอ่ะปวดท้องตายอ่ะโอ๊ยไปซื้อยาให้ป้าหน่อยนะ
ก็ได้ครับ เดี๋ยวป้านอนก่อนนะเดี๋ยวผมไปซื้อยาให้
เร็วๆนะเร็วๆนะ
ป้าอย่าตายในบ้านนี้นะป้าโอ้ยบ้านผมด้วย ล้างขยะล้างขยะล้างขยะ
ไอเด็กน้อยเอ้ยใส่ไร้เดียงสาจริงๆ ฮัลโหล เรามีเวลาแค่15 นาทีนะ ให้ไวให้เร็ว เรามีเวลาแค่15 นาทีนะ ให้ไวๆเลย คนพร้อมของพร้อม โอเคโอเคได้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  ถึงไหนแล้วเนี่ยเร็วๆของพร้อมคนต้องพร้อมสิ เออเร็วๆเร็วๆ
ไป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  เฮ้ยอย่า อย่า อย่าเพิ่งไปนะป้ารอผมก่อนนะป้า ป้าป้า เอ้ย ไม่ใช่ป้านะของหายหมดเลย โอ้หมดโทรทัศน์เตียงตู้เย็นไม่มีหมดเลยเอาไปหมดเลยโอ้โห เฮ้ยขนาดเสื้อผ้ายังเอาไปอีกเหรอเนี่ยโอ้ยเฮ้ยแล้วห้องอื่นล่ะ โอ้โห ของเล่นยังจะเอาไปอีกเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้โห ขโมยหมดเลยต้องโทรหาพ่อ ฮัลโหลพ่อ ขโมยมาพ่อขโมยเอาของไปหมดเลยพ่อ พ่อรีบมาบ้านผมเลย แล้วแจ้งตำรวจได้ด้วยนะพ่อ
เป็นไรคะพี่โบ๊ทน่าเครียดจัง มีอะไรบอกชมได้นะไหนๆเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอ่ะ
ขอบใจชมมากนะ ที่เข้าใจพี่แล้วยอมคบกับพี่ทั้งที่รู้ว่าพี่มีลูกแล้วอ่ะ
เราพี่โบ๊ทมีอะไรไม่สบายใจเหรอคะ
พี่อยากแค่จะพาชมไปรู้จักกับลูกชายพี่อ่ะแต่พี่รู้สึกว่า พี่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับได้หรือเปล่านะ
อืมชมเข้าใจนะพี่โบ๊ทเขาคงรักแม่มากอ่ะ แต่จากที่พี่โบ๊ทเล่าให้ฟังบ่อยๆเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่เก่งนะเขาโตพอที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างได้นะ ชมมั่นใจว่าชมจะเป็นแม่ที่ดีให้เขาได้
ขอบใจชมมากนะ ไปงั้นเราไปรู้จักลูกชายพี่กัน
ไปค่ะ
สิงโต
อ้าวพ่อ สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ลูก
ก็กวาดบ้านสิครับ
สิงโต
อ้าวพ่อ ใครอะครับ
สิงโตมาหาพ่อหน่อยลูก ชมนั่งก่อน
ค่ะพี่โบ๊ท
มีอะไรเหรอครับพ่อ
สิงโต ตั้งแต่วันนี้ไป น้าเขาจะทำหน้าที่เป็นแม่ของหนูนะ สวัสดีแม่เขาสิลูก
สวัสดีครับนะ
เอ้าทำไมเรียกน้าล่ะลูก
ผมมีแม่คนเดียวครับ ถ้าพ่อจะพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้าน คนคนนั้นต้องเป็นแม่ผมคนเดียวครับ
แต่ แม่หนูเขาจากไปไม่มีวันกลับมาแล้วนะลูก
ผมไม่สน ผมมีแม่คนเดียว
สิงโต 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 สิงโตลงมานี่
พี่โบ๊ทใจเย็นก่อน ใจเย็นนะคะพี่โบ๊ทให้เวลาสิงโตเขาปรับตัวหน่อย
ขอบใจนะชม ทำไมหนูไม่ยอมเรียกเขาว่าแม่ลูก
ทานขนมก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ นี่สิงโต ลองกินดูสิลูก เจ้านี้อร่อยนะ
มาเร็วมากินกันเร็ว
แม่ชมก็ซื้อมาเองเลย สิงโต ต่อไปเนี้ย แม่ชมเขาจะมาดูแลเรื่องอาหารการกินของเราแล้วนะ แม่ชมเขาทำกับข้าวเก่งมากเลยนะ
สิงโตลองกินหน่อยสิลูก เจ้าเนี้ยเขาอร่อยมากเลยนะ
ผมไม่กิน ผมไม่ชอบกินขนม
อ้าวสิงโต แต่หนูชอบกินขนมปังเนยสดไม่ใช่เหรอ
ผมไม่กิน ผมไม่ชอบกินขนม ผมขอตัวนะ
โต
ใจเย็นก่อนค่ะพี่โบ๊ท
สิงโต
ใจเย็นก่อนนะคะพี่โบ๊ทเดี๋ยวถ้าเขาหิวอ่ะเขาก็ลงมาเองนะ
มีอะไรสิงโตนัดเรามาเนี่ย
เครียดอ่ะ ก็พ่อเราดิ พาแม่ใหม่เข้าบ้าน
แล้วมันไม่ดีตรงไหนอ่ะนายมีแม่ใหม่ชีวิตนายก็จะได้สมบูรณ์ไงมีพ่อแล้วก็มีแม่
โอ้ย นายไม่เข้าใจหรอก พอพ่อฉันมีแม่ใหม่เขาก็จะไม่สนใจฉันไงแล้วก็เลี้ยงฉันแบบทิ้งๆขว้างๆสุดท้าย ฉันก็จะกลายเป็นคนเกเร และยิ่งมีเพื่อนเกเรอีกด้วย
เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นเด็กเกเรนะเอาน่าเพื่อนการที่พ่อนายมีแม่ใหม่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่นายคิดนะนายรักพ่อนายไหม
อืม
แล้วนายไม่อยากเห็นพ่อมีความสุขเหรอ
อ้าวชม อยู่กันได้นะสองแม่ลูกเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ สิงโต อย่าซนกับแม่เขานะลูก
ไม่ใช่แม่ผม
พี่โบ๊ทไปทำงานเลยค่ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางนี้ชมดูแลเอง
งั้นผมไปก่อนนะ
เดินเบื่อแล้วไปดีกว่า
สิงโตจะไปไหนเล่นเสร็จแล้วเก็บก่อนสิ
ไม่เก็บ ผมมีหน้าที่เล่นอย่างเดียว
เดี๋ยวจะไปไหน เล่นของเล่นแล้วทำไมไม่เก็บ
ไม่เก็บ
จะเก็บไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ถ้าไม่เก็บต้องโดนทำโทษนะ
ไม่เก็บ
รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว
เอ้าพ่อมาแล้ว พ่อครับพ่อมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ สิงโต หนูไปโดนอะไรมาเนี่ย
ไม่มีอะไรครับผมแค่เล่นโซนนิดหน่อยครับ ไปไปพ่อเดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปเก็บให้
ทำไมเหมือนรอยโดนตีเลย
สิงโตทำแบบนี้ทำไมรู้ไหมมันสกปรกอะเนี่ย
พ่อครับ พ่อ น้าก็จะตีผมอ่ะผมแค่ทำข้าวหกนิดเดียวเองน้าก็จะตีผมแล้วพ่อ
นี่ ชมจะทำอะไรลูกผมอะถึงขนาดต้องลงไม้ลงมือกันเชียวเหรอ ไม่ต้องกลัวลูกชมแน่ใจนะว่าพร้อมจะดูแลลูกผมอะ
พี่โบ๊ทฟังชมก่อน ชมไม่ได้จะตีนะคะ
ชมแน่ใจนะว่าไม่ได้จะตีลูกผม
ชมแน่ใจค่ะว่าชมไม่ได้จะตีสิงโต แต่พี่รู้ไหมคะ ระหว่างที่พี่ไม่อยู่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทำเป็นกวาดบ้านเก่งนักอะ
ทำไมทำอย่างนี้สิงโต
อ้าวก็พ่อบอกว่าน้าเก่งมากไม่ใช่เหรอ ไหนจะกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าว เก่งนะก็ทำไปสิ จะทำโทษเหรอ จะทำโทษเหรอ โอ๊ย
สิงโตหนูไปโดนอะไรมาเนี่ย
เออ ไม่มีอะไรครับผมแค่เล่นโซนนิดหน่อยครับ
สิงโตได้เวลาทานข้าวแล้วลูก เฮ้ย โตทำไมเสื้อผ้าอย่างเงี้ยลูก สิงโต ทำไมหนูทำแบบนี้ สิงโตทำแบบนี้ทำไม รู้ไหมมันสกปรกอะเนี่ย พ่อครับ
จริงเหรอสิงโต
ก็ ผมอยากรู้ว่านาเขาจะเก่งเท่าแม่ผมหรือเปล่า
สิงโต จริงอย่างที่น้าชมเขาพูดใช่ไหมลูกบอกพ่อมาสิ อย่าโกหกพ่อนะ โตจำได้ไหมก่อนที่แม่จะจากเราไปอ่ะ แม่เขาบอกว่าให้หนูเป็นเด็กดีหนูจำได้ไหม
จำได้ครับ
ถ้าแม่เขารู้ว่าหนูโกหก แม่เขาคงเสียใจมากนะลูก พ่อจะเชื่อทุกอย่างที่หนูพูดนะ โตบอกพ่อได้ไหมว่าที่น้าชมเขาพูด มันไม่เป็นความจริง
จริงอย่างที่น้าชมพูดครับ ผมแค่คิดถึงแม่ ไม่อยากให้ใครมาแทนที่แม่ครับ
โธ่สิงโต พ่อรักหนูนะ พ่อทำหน้าที่ของพ่อได้ แต่พ่อคงทำหน้าที่แม่ให้หนูไม่ได้นะชมเขามาช่วยดูแลเรานะลูก เราต้องช่วยกันนะ โตทำงานบ้านคนเดียวโตเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
น้าเขาก็เหนื่อย เราต้องช่วยกันนะลูก
ครับ
นายรักพ่อนายไหม
อืม
แล้วนายไม่อยากเห็นพ่อมีความสุขเหรอ
ไปขอโทษน้าเขานะลูกไป
ครับพ่อ ขอโทษนะครับ แม่
ไม่เป็นไรนะสิงโต เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ น้าเนี่ยจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดเลยนะ
ครับ
ดีมดีมใช่ปะเนี่ย
<laughs> ใช่ เราดีมเอง เฮ้ยนี่เตยใช่ป่ะ
เอ้า ไหนบอกว่าพ่อรวย เป็นเจ้าของโรงสีไง ทำไมมาขายส้มตำแบบนี้อ่ะ
นี่เพื่อนเธอเหรอ อย่าบอกนะว่าเคยเรียนโรงเรียนวัดมาก่อนอะถึงได้มีเพื่อนเป็นพ่อค้าส้มตำแบบเนี้ย
เบาๆ เดี๋ยวใครได้ยินเข้าฉันอายเขา ที่มีเพื่อนคุณภาพชีวิตต่ำขนาดเนี้ย
พอดีว่า โรงสีฉันมีปัญหานิดหน่อย ก็เลยปิดกิจการไป ตอนนี้ก็เลยขายของพังๆไปก่อน ดีกว่าอยู่เฉย
แต่ฉันว่าหน้าตาอย่างเธอเนี่ย ขายของแบบนี้ก็ดีนะ ดูเข้ากับเบ้าหน้าเธอดี
ๆอ่ะ ไหนๆก็เจอกันแล้ว กินส้มตำปะล่ะฉันเลี้ยงเอง ฉลองเปิดร้านวันแรก
หยีไม่เอาหรอก อาหารแบบนี้กินทีไรท้องเสียทุกที
อีกอย่างนะพนักงานออฟฟิศอ่ะเขาไม่กินอาหารแบบนี้หรอก มันเหม็นนะเดี๋ยวกินจะติดตัวไปทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานฉันจะรังเกียจเอาอะ
พูดเกินไปนะ พูดแบบเนี้ยเดี๋ยวร้านฉันก็เสียหาย เดี๋ยวเขาจะหาว่าร้านฉันเนี่ยไม่สะอาด
โถร้านกะโลโกโซขนาดเนี้ยยังมีอะไรให้เสียหายอีกเหรอ
ปะต้นรีบเข้าออฟฟิศดีกว่า วันนี้เรามีนัดกับลูกค้าแต่เช้า ถ้าเราไม่พร้อมเดี๋ยวเขาจะ cancel order เอาอะ
อืม รีบเข้าไปเตรียมตัวดีกว่าปุบปับลูกค้ารับออเดอร์อะจะได้เตรียมตัวทัน
เออ ไปเถอะ ฉันไปก่อนนะ อดีตเพื่อน
เตย ช่วงนี้ถือกระเป๋าไม่ซ้ำเลยนะ ถูกหวยมาเหรอ
แหม อิจฉาละสิ คนอย่างฉันอะไม่รอให้ถูกหวยหรอก จริงไหมต้น
จริง ก็เราสองคนอ่ะชวนเธอมาหารายได้พิเศษแล้ว เธอไม่เอาเองอ่ะ
อืม รายได้แบบพวกเธอเหรอ มันดูลึกลับอ่ะ ฉันไม่เอาหรอก ฉันว่าฉันยอมอยู่แบบพอมีพอกินดีกว่า
นี่หญิง ถ้าไม่รู้จริงอย่ามาปากมากนะ พวกฉันทำอะไร
นั่นน่ะสิ พูดได้ดีๆนะ ใครมาได้ยินเข้าอ่ะ พวกเราจะเสียหาย
ทำไม กลัวเหรอ ก็ฉันเห็นพวกเธอทำตัวลับๆล่อๆทำเหมือนกับพวกส่งของ
นี่มันจะมากไปแล้วนะ
เฮ้ย ไม่อยากไปเสียเวลากับพวกคนจนเลย เอาเวลาไปดีลกับลูกค้าดีกว่า
ให้ฉันทำงานชิ้นนี้เรียบร้อยก่อนเถอะ เดี๋ยวก็รู้ว่าฉันรวยแค่ไหน กระจอกกระจอกอย่างเธออะทำงานจมปักอยู่ที่นี่ไปคนเดียวเหอะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยพวกฉันสองคนก็จะลาออกไปอยู่บนกองเงินกองทองแหละ
ใช่ เฮ้ย มีออเดอร์มาละ
ออเดอร์มาแล้วเหรอ ปากดีนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไป
ต้องหารายได้พิเศษยังไง ถึงได้รวยเอารวยเอาแบบเนี้ย พ่อค้าขอแซ่บๆนะ
<laughs>
ใส่พริกเพิ่มด้วยจ้ะ
เอาเพิ่มอีกเหรอ
อืม
ได้โอเคครับผมเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะเลยครับ
โอเค เฮ้ย ต้นเตย โหต้น นี่เธอเปลี่ยนรถใหม่อีกแล้วเหรอ
ก็รถใหม่อะดิ เห็นมีเครื่องบินเลยไง
ก็ไม่แน่นะต้น อีกหน่อยเราอาจจะมีเครื่องบินส่วนตัวก็ได้
เฮ้ยไหนๆสิ้นเดือนเนี้ยพวกเธอก็จะลาออกแล้ว มากินส้มตำกันไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เอ้าเพื่อน จะไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วเหรอ
นี่รู้จักกันด้วยเหรอ
เป็นเพื่อนกันสมัยม.ปลายอ่ะ
ใครนับแกเป็นเพื่อนเนี่ยไฮโซอย่างฉันไม่มีเพื่อนขายส้มตำข้างทางแบบแกหรอก
นี่พวกเธอสองคนจะยืนคุยกันอีกนานไหมเนี่ย มากินส้มตำด้วยกัน
นี่หญิง อย่างฉันต้องเนื้อวากิวน้ำเข้าจ้ะ
ไม่ใช่ปูดำในทุ่งนาแบบนี้
แหม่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  ฉันเนี่ยอยากจะมีบุญวาสนาได้กินหรูอยู่แพงเหมือนเธอบ้างจังเลยเตย
โอ้ย สภาพแบบนี้ฉันคิดว่าหมดหวังว่ะ แค่มีปัญญาซื้อปูมาตำส้มตำก็พอละมั้ง ไปเลยเข้าออฟฟิศเถอะ
พอรวยแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
เอ้าเลิกงานแล้วเหรอครับคุณหญิง
จ้า นี่เอาตำไทยกลับบ้านหนึ่งถุงนะ
ได้ครับ
ขอเผ็ด
เผ็ดๆได้ ผู้กองพร้อมครับ รับทราบ
เอ้าพ่อค้า เอ้าไปไหนอะ
เฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันอะพ่อค้า
ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยแจ้งตำรวจเรื่องเพื่อนร่วมงานของผม เฉย ตำรวจกำลังจับตาดูอยู่พอดีอะ
นี่อย่าบอกนะว่าคุณเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ใช่ครับ
พวกเธอเนี่ยทำอย่างที่ฉันสงสัยจริงๆ เราไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่มีหลักฐานอย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะ ไหนหลักฐาน
หยุดพูดเดี๋ยวหลักฐานก็กระเป๋าเงินกับกระเป๋าของนี่ไง
ไป
ดิมนี่เป็นเพื่อนกันนะ
เอาตัวไปเลยจ้ะ ไป ไป
นางงูพิษเพราะความสารแหน่ของแกทำให้ฉันถูกจับ
เฮ้ย ไป
สมน้ำหน้า โดนจับซะได้ก็ดี พวกขยะสังคม บ่อนทำลายอนาคตของชาติ กินอิ่มนอนหลับในฮ่องกงไป